น้งใยขาขอไม่เป็นขอขอนอย่อข้าโอ้แม่ของลูก่่นออมาค่ะลูกาว่ใส่ชุดเชุดไหนคะชุดั้งมดทั้งหมดแท้ค่ะใจมีหลายชุดเลยมีหลายชุดคือแต่คือว่าแบบปัแบบใหม่อมากค่ะขอบคุณมากมเลยค่ะขอบคุณมากมากเลย ตั้งใจตั้งใจถ่ายถ่ายรูปเล่นแล้วหนูไม่ได้เป็นโปรเจกต์อันไหนนะพี่แจ็คหนูอ่นก็จำไม่ได้ไม่มือกันอันอันเยอะเยอะอ่ะอันี่วาสนาอ๋อถ่ายรูปเล่นค่ะฮะนั่นถ่ายรูปเล่นเหรอเป็นแบบเป็นโปรเจกต์กับพี่สไตลิสต์แล้วก็พี่ช่างภาพที่แบบว่าแบบรู้จักกันแล้วก็ชื่นชอบผลงานเลยก็เลยนัดกันแบบถ่ายรูปค่ะยไม่เคยทำให้ภาพ เดียไไลส่คปูก็อยากทําอะไรแปลกๆแฟนคลับจะได้เห็นใหม่ในหลายๆแบบมิติหลายๆแบบเขาจะได้ไม่เบื่อใหม่กันเร็วๆไงเมื่อกี้พี่เต๋อชมว่าใหม่เอาอยู่ทุกชุดเลยไม่ว่าชุดไหนก็แบบใหม่เอาได้หมดมาอยู่เอาพี่หนุ่มบังคับพี่เต๋อหรือเปล้ะพี่แจ๊กแน่เลยไม่มีใครบังคัาไม่ว่าใครพี่เต๋อพี่เต๋อเขาบอกอยู่เลยว่าขอบคุณพี่เต๋อมากค่ะเอาใจไปเลยค่ะให้ดูเอาใจมาด้วยอ่ะให้ให้พี่เต๋อเลย เขาบอกว่าปกติเวลาเราทวงรูปเนี่ยต้องมีการส่งให้เขาดูก่อนใครนอกพี่เต๋อบอกพี่เต๋อบอกเมื่อกี้คือความจริงหมดมันจริงใช่ไหมต้องไม่ทวกรูปนะแสดงว่ามีรูปที่เล็ดลอดหรอใช่บางรูปก็ไม่ถามดีกว่าเหตุผลเหตุผลเหลเหรอคะที่ไม่ถึงแบบต้องส่งให้เขาดูเรากลัวเขาหลอคือบางทีไม่ไม่เลยค่ะแบบบางทีใหม่ไม่ได้ส่งให้พี่เต๋อคนเดียวใหม่ส่งให้เพื่อนใหม่ด้วยใช่เพราะเหมือนแบบเราไม่รู้มันดีหรือยังมัน มันดีพอไหมหรือว่าอันที่สองดีกว่าหรืออันที่สามดีกว่าหมายว่าใครหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนใหม่เหมือนกันเช็คหน่อยนะครัพี่พี่ค่ะสุดท้ายตัดสินใจะเลือกรูปไหนก็แล้วแต่เลยค่ะก็บางทีเพื่อนก็ชอบรูปหนึ่งพี่เต๋อชอบรูปสองแล้ววิชอบรูปสามอะไรเงี้ยแล้วลงรูปรูปไหนคะสไลด์ไปเลยใช่เหรออร่อยแต่วันนี้พี่เต๋อหล่อมากเลยรูปนี้ใช่เป็นไงแบบคอมเมนต์ชาวนาต้องไล่นานังเป็นป้าหนา สพอร์ต <Support. S 2> พี่เตอ๋อเต็มที่ค่ะก็ไปไปดูพี่เตอ๋อลองชุดมาด้วยค่ะก็ไปไปดูเห็นเขาชอบชุดนี้ก็ดีใจที่เขาใส่แล้วเขาดูมั่นใจในนไม่ได้นัดเลยค่ะหมายถึงว่าแต่ใหม่รู้พี่เตอ๋อใส่อะไรเพราะาแบบไปช่วยดูอ,อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งหลอกขึ้นคะในสายตาของดาวีต้องถามทุกคนค่ะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ครบดาววีเขาหลอกขึ้นไหมแต่ถ้าไม่หลอกขึ้นนี่คือ มาด้วยกันเป็นทีโอ้โห้นัดการ่หนึ่ง้จมยังล้วนหน่งคู่หนึกงพันจมชัยล้วนหนึ่งคู่หนึ่งพันขมชัยล้วนหนึ่งดู่ลนึ่งพันจมชัยล้วนเนากงคู่หอย่งวันนี้ัยล้วนหรึ่งคู่็นึ่งเันจมชยดูในเรื่องค้อผ้าออกคนามาิดลห็นบ้างคะ่หเงี้ยันะใชเหม้อนดนี่ใค่ใส่มันมชี่ล่วนหน่งค่หนึ่งพันจมชัยล้วนหนึ่งคู่หนึ่งมันจมกัแล้วนเชื่ง เพื่อดีมากคิดว่าการมีแฟนสวยช่วยให้เราหล่อขึ้นไหมคะหนูสวยแล้วค่ะพี่การบอกหน้าตกไม่ไดู้สวยเรื่องผลงานตอนปีนี้จะมีหนังมีอะไรแบบนี้หนี้มีละครกับน้องไบส์นะคะมีคือนับดาวฝากแฟนๆด้วยนะคะแล้วก็มีจ้าใกล้ครึ่งครึ่งทางแล้วค่ะอีกอีกนิดนึงค่ะ ใช่เมื่อคืนนี้ก็ไปถ่ายกับกรุงเทพประมาณตีหนึ่งใช่ก็เป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยนะคะแล้วลูกหนังเดวิมีโปรเจกต์มีละครอีกหนึ่งเรื่องค่ะแล้วก็จะมีบอกได้ไหมพี่ดาวได้ไ่ด้ไ่ด้ค่ะก็จะเป็นคล้ายๆหนังอะค่ะแต่ออเนกแพลตฟอร์มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ มีแผนจะไปปลายปีค่ะถ้าทุกอย่างโอเคนะคะเป็นเป็นแบบเป็นอะไรไปเวอร์ชั่นไหนอแฟชั่นค่ะไปเดินแม่อดินแล้วแหละไปยังไงก็ได้ขอให้ได้ไปดีอุาขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะดีใจที่ได้เจอทุกคนอันนี้คือเอามาให้พี่เต๋อแล้วค่ะให้พี่ด้วย ไปสีทองไปอีกต่อยนังไปแล้วค่ะถ่ายเท่ากันพี่นักข่าวจะรีบกลับบ้านค่ะทุกคนมึงดูนีจ้ามึง